นนท์เดอะซีรีส์ มีของดีเหมือนกันนี่มึง พ่อครู กูรู้เรื่องหมดแล้ว อีกสองวันจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง กูจะให้พระยางูเป็นผู้ตัดสินเอง พวกนนท์ถูกคุมตัวมายังกระท่อมเก่าๆท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองมา และหันไปซุบซิบกันตลอดทาง อย่าคิดหนีเชียว ถึงเองจะมีวิชาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะกลัว ตาจะมากักขังพวกฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าพวกเองยอมไหว้ขอขมาแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
เฮ้ยเจ้านี่พูดไม่รู้ฟัง บอกแล้วไงว่าพวกข้าไม่ได้เป็นคนทำอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวปัด
เจ้าเอี้ยง นนท์ปรามเจ้าเอี้ยง ที่เริ่มหัวเสียไม่ต่างจากแผ่ ยังไงพวกเองก็ต้องอยู่ที่นี่ตามคำสั่งพ่อครู ทำไมคนที่นี่ถึงนับถือสิ่งที่เรียกว่าพญางู คำถามของนนท์ทำให้ตาหม่งไม่ชอบใจนัก ซึ่งนนท์ก็พอรู้จากท่าทางของแก พวกฉันมันคนต่างถิ่น บางทีถ้าตายอมเล่าพวกฉันอาจจะเกิดศรัทธาขึ้นมาก็ได้ หมอผีหนุ่มพยายามพูดหวานล้อม ซึ่งเหมือนจะได้ผล ตาหม่งมองนนท์อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมนั่งลง นนท์และคนอื่นๆจึงนั่งตาม ข้าเห็นเองคิดได้นะถึงยอม ว่าจบ ตาหม่งก็เล่าย้อนไปถึงตำนานในอดีตของหมู่บ้าน เรื่องเริ่มจากสมัยผู้นำรุ่นแรกที่มาตั้งหลักปักฐานที่นี่ แกเล่าว่าป่านี้เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ เมื่อก่อน ชาวบ้านมักได้ยินเสียงร้องโหยหวน ดังแว่วมาในทุกค่ำคืน พอเช้ามา ก็จะเห็นเป็นรอยงูขนาดใหญ่ เลื้อยวนอยู่รอบหมู่บ้าน ขนาดรอยของมันนั้น ใหญ่เท่าต้นไม้หกคนโอบ คืนหนึ่ง มีคนบังเอิญเจอท่อนหางของมันเลื้อยอยู่ในป่า ว่ากันว่า หางของมันนั้นมีไฟลุกโชน ไล่ยาวไปถึงลำตัว ผิดแปลกจากงูทั่วไป พอคนอื่นรู้เข้า ก็เกิดหวาดกลัว ผู้นำในตอนนั้นไม่รู้จะทำอย่างไร จนได้ไปเจอกับผู้บำเพ็ญศีลในป่า เลยเล่าความทุกข์ร้อนให้ฟัง ซึ่งผู้บำเพ็ญศีลได้บอกว่า มันเป็นพญางูยักษ์ เที่ยวออกหากินในป่า หากกลัวให้นำอาหารใส่กระทงไปวางไว้ แต่มีกฎสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คือห้ามมองมัน และห้ามให้มันเห็นเป็นอันขาด เหล่าชาวบ้านได้ทำตามสิ่งที่ผู้บำเพ็ญศีลบอก ทุกคนเชื่อว่างูทุกตัวในป่านี้ คือลูกน้องของพญางู ที่คอยปกปักดูแลพวกเขา จึงได้สร้างรูปปั้นงูเอาไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการนับถือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้บำเพ็ญศีล ก็พ่อครูไง อย่าบอกนะว่าพ่อครูเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ตอนนั้น เออสิวะ นับจากวันนั้นจนถึงตอนนี้มันผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว ตามงชะงักกับคำถามของนนท์ และคิดตามไปว่า ตั้งแต่เด็กแกก็เห็นพ่อครูแล้ว จนตอนนี้แกงำเหงือก พ่อครูก็ยังอยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ตามงคิดว่าพ่อครูแกมีวิชา จะอยู่มานานก็ไม่แปลกอะไร และเชื่อว่าชาวบ้านคนอื่นก็คิดแบบเดียวกัน เมื่อก่อนฉันเคยอ่านตำราของพ่อ ในนั้นพูดถึงสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับงูตัวใหญ่มหึมา แต่มีหัวเป็นคน มีไฟลุกไหม้จากหางมาหัวและจากหัวไปหาง
แล้วมันคืออะไร
อหิเปรตหรือเปรตงู อสุรกายบาปหนา บางก็ว่าตอนกลางวันมันเหมือนคนปกติแบบพวกเรา แต่พอตกกลางคืน มันจะกลายเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมของตัวเอง ข้าไม่เชื่อ ถ้าเอ็งไม่เลิกปากพล่อยอย่าหาว่าข้าไม่เตือน ตามงตะคอกเสียงดัง แล้วเดินลงจากกระท่อมไปทันที
งั้นเราหนีกันเลยไหม
ไอ้เรื่องหนีน่ะมันไม่ยากหรอก
เจ้านกเอี้ยงพูดขึ้น พรางหันมามองนนอย่างรู้ทัน
รู้นะให้ตายสิสมเป็นเจ้าจริงๆ
เจ้านกเอี้ยงถอนหายใจพลางส่ายหน้า เหมือนชินกับนิสัยของนนท์แล้ว พอถึงช่วงเย็น นนท์ก็เห็นพวกชาวบ้านถือกระทงใบตองใส่อาหาร เดินไปวางไว้หน้ารูปปั้นงู ซึ่งดูแล้ว ไม่เหมือนการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด เมื่อแสงสุดท้ายลับขอบฟ้า ความมืดได้คืบคลานเข้ามาปกคลุมน้ำหมู่บ้านแห่งนี้ ต้นไม้สูงชะลูด โอนเอ็นไปมาตามสายลมที่พัดมาเอื่อยๆ ก่อนทุกอย่างจะหยุดนิ่งไปเสียดื้อๆ เสียงโหยหวนที่ดังแว่วมาจากป่า เป็นสิ่งที่ชาวบ้านได้ยินจนเคยชิน และเชื่อว่าเป็นเสียงของพญางู แต่ทว่าคืนนี้ ตาหม่งที่นอนฟังเสียง เริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เมื่อนึกถึงคำพูดของนนท์ จากที่ไม่เคยระแคะระคายสักครั้ง คราวนี้แกก็อยากเห็นกับตาตัวเอง ตาหม่งคว้าปืนคู่ใจ เดินลงจากกระท่อมเข้าไปในป่า แล้วเดินอ้อมมาหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ไม่ไกลจากแท่นรูปปั้นงู ที่มีกระทงใส่อาหารวางอยู่เต็มไปหมด ทันใดนั้น ต้นไม้รอบๆก็เอ็นไหว เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่ ก่อนมันจะหยุดนิ่ง เพียงครู่เดียว แกก็เห็นพ่อครู เดินออกมาจากป่า มาหยุดอยู่ตรงหน้ารูปปั้น ก่อนจะนั่งลงกินอาหารในกระทงอย่างมูมาม ทำเอาตาหมงตกใจเป็นอย่างมาก พอกินจนหมดเกลี้ยง พ่อครูก็ทำท่าจะเดินกลับเข้าป่า ท่ามกลางความมืดมิด ตาหมงเห็นแสงจากเปลวไฟ ลุกไหม้ร่างพ่อครูที่ขยายใหญ่ขึ้น แกยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูก ได้แต่แอบอยู่หลังต้นไม้ มองสิ่งที่เหมือนงูขนาดมหึมา เคลื่อนที่ผ่านด้านหลังของแกไป ตาหมงกำปืนในมือด้วยใจที่เต้นรัว แกสูดลมเข้าเต็มปอด หมายจะโผล่ไปเผชิญหน้าให้รู้แล้วรู้รอด แต่แล้ว นนที่โผล่มาก็ห้ามไว้ได้ทัน และส่งสัญญาณบอกตาหมงให้อยู่เงียบๆ จังหวะนั้น นนได้บริกรรมคาถาพรางตา ทำให้มันมองไม่เห็น ก่อนจะเลื้อยหายเข้าป่าไป นนมองตาหมงที่หน้าถอดสี แกเห็นกับตาตัวเองแล้ว ว่าพ่อครูที่คนนับถือเป็นอสูรกาย ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องที่กุขึ้นมาหลอกผู้คน ซึ่งแกต้องการให้นนช่วยหมู่บ้านนี้โดยเร็วที่สุด พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่ใช่คนเชื่อใครง่ายๆ ไอ้นี่มันอาจจะใช้คาถาอาคมมาหลอกเองก็ได้ไอ้หมง
น้อยพูดให้มันดีๆนะสหายข้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นพวกเจ้าตาสว่างกันได้แล้ว